สวัสดีครับเด็กๆ พบกับพี่บอยอีกแล้วนะครับที่ช่อง Boythemath นะ วันนี้นะครับอยู่กับเนื้อหาคณิตศาสตร์ม .หนึ่ง นะครับที่เป็นเรื่องทศนิยมซ้ำนะ เด็กๆน่าจะเคยได้ยินชื่อนี้กันมาแล้วนะครับตั้งแต่ตอนอยู่ประถมศึกษาปีที่หกเนาะจริงๆต้องบอกก่อนว่าเป็นเนื้อหาที่โรงเรียนชอบเอามาออกสอบเยอะมากนะครับแล้วก็ข้อสอบแข่งขันน่ะที่สอบเข้าม .หนึ่ง ก็มีเรื่องนี้เยอะมากเลยนะครับ จริงๆแล้วเด็กป .หก เนี่ยจะได้เรียนเรื่องนี้จริงๆอ่ะตอนอยู่ม .หนึ่ง นะ เพราะฉะนั้นนะครับอ่ะลองมาทบทวนดูนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อหาวันนี้ เด็กม .หนึ่ง ก็ดูได้นะครับ เด็กป .หก ก็ดูได้นะครับนะอ่ะเรามาพูดถึงทศนิยมซ้ำกันดีกว่าว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ สมมติว่าพี่บอยเขียนแบบนี้ ศูนย์จุดสอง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  ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะอ่ะพี่บอยใช้จุดสามจุด อย่างเงี้ยเด็กๆจะเห็นนะครับว่าทศนิยมเนี่ยมันซ้ำนะครับ ซ้ำสองไปเรื่อยๆเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเราเขียนอยู่ในรูปทศนิยมซ้ำเนี่ยเขาจะเขียนอย่างนี้ครับเด็กๆ ศูนย์จุดสอง ซ้ำครับ อ่า เด็กๆเห็นอะไรไหม ตรงที่พี่บอยทำไว้ นี่ พี่บอยใส่จุดบนหัวเลขสองครับ อ่า ใส่จุดบนหัวเลขสอง จุดเนี้ยนะครับ แสดงถึงว่าทศนิยมเนี้ยนะครับ เป็นทศนิยมซ้ำสองครับ ซ้ำสองก็คือซ้ำสองไปเรื่อยๆเนาะ ตามทันนะครับ อ่า สมมติว่าพี่บอยเขียนอย่างนี้ ศูนย์จุดนะครับ สองสาม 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 ไปเรื่อยๆล่ะ อ่ะ อย่างเงี้ยแสดงว่าซ้ำเลขสองกับซ้ำเลขสามเนาะ เด็กๆพอจะเดาออกไหม ถ้าพี่บอยเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมซ้ำจะเขียนยังไง พี่บอยก็จะเขียน ศูนย์จุดสองสาม ครับ แล้วใส่ซ้ำที่เลขสองกับเลขสาม อ่ะ สองตำแหน่งนี้นะครับ ซ้ำนะครับที่เลขสองกับเลขสาม สองตำแหน่งนี้นะครับ แสดงถึงว่าทศนิยมตัวนี้นะครับ ซ้ำเลขสองกับเลขสามไปเรื่อยๆ สอง สาม สอง สาม สอง สาม แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ พี่บอยให้เด็กๆลองคิดตาม สมมติว่าพี่บอยเขียน สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆล่ะครับ อ่ะ พี่บอยจะตอบเท่าไหร่ เนี่ย สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ เนี่ย อันนี้แสดงว่ามันซ้ำเท่าไหร่ครับ ซ้ำทีละสามตัว อ่านะ เนี่ย เห็นไหมมันจะเริ่มซ้ำทีละสามตัว จุดสำคัญคือเด็กๆต้องพยายามหาให้เจอนะครับ ว่ามันซ้ำทีละกี่ตัวเนาะ อ่ะ พออันนี้มันซ้ำทีละสามตัวนะครับ เด็กๆคิดว่าพี่บอยควรจะเขียน สอง สาม สี่ แล้วเขียนเครื่องหมายซ้ำทั้งสามตัวเลยไหม นะครับ นะเดี๋ยวเดี๋ยวลองคิดตามนะว่าเอ๊ะเออผมตะกี้ผมดูสองตัวมันใส่ซ้ำบนหัวนี่สองตัว แต่ถ้าเป็นสามเนี่ย พี่บอยควรใส่แบบนี้ไหม สามตัวนี้นะครับ อ่ะบอกเลยว่ายังไม่ใช่นะครับถ้ามันเป็นซ้ำสามตัวนะครับเขาจะใส่หัวท้ายนะเด็กๆเขาจะใส่หัวท้ายนะครับ อ่ะถ้าซ้ำสามตัวนะ เนี่ยพี่บอยใส่หัวท้ายแบบนี้ อ่ะอย่างนี้แสดงให้เห็นว่า ทศนิยมตัวนี้นะครับซ้ำสามตัว สองสามสี่สองสามสี่สองสามสี่ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ แสดงว่าถ้าเกิดเป็นสี่ชุด นะครับซ้ำสี่ตัวเด็กๆก็ใส่หัวท้ายนะครับซ้ำทีละห้าตัวก็ใส่หัวท้าย กรณีเดียวกันกับซ้ำแบบสามตัวเนาะ เสร็จแล้วนะครับมันเป็นอย่างนี้อีก เด็กๆอาจจะเจอรูปแบบนี้ นะก็เป็นไปได้นะครับ พี่บอยเขียนอย่างนี้นะ ศูนย์จุดสองสามห้า นะครับ สามห้า สามห้า ไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะ แบบนี้เด็กๆจะเห็นว่ามันจะเริ่มซ้ำที่ตรงไหนครับ สามห้า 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 เนาะ ถ้ามันซ้ำนะครับทีละสามห้า สามห้า สามห้า เด็กๆก็ใส่เฉพาะตรงที่มันซ้ำไง ก็เป็น ศูนย์จุดสอง นะครับ สามห้า เนาะ อ่ะเนี่ยซ้ำสามกับซ้ำห้า นะครับซ้ำสามกับซ้ำห้าเพราะฉะนั้นพี่บอยก็ใส่เลยนี่ไงสามห้าแบบนี้ครับ ตามทันนะแค่นี้เองเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับตรงเนี้ยเด็กๆจะเจอบ่อยมาก นะครับตอนที่ทำข้อสอบนะครับเกี่ยวกับเรื่องตัวทศนิยมซ้ำเนาะ อ่ะตอนนี้เด็กๆรู้แล้วว่าเครื่องหมายที่โจทย์ให้มาเนี่ยบ่งบอกว่าเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมซ้ำได้อย่างไรนะ แต่ประเด็นคือข้อสอบเนี่ยมันไม่ได้ให้เราดูแค่นี้ครับ เขาจะให้เราเขียนทศนิยมซ้ำในรูปเศษส่วน หรือเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยมซ้ำครับ เขียนนะอ่ะเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวนี้พี่บอยจะมาเจาะลึกต่อเพิ่มเติมเนาะว่าเราจะสามารถนะครับ เปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยมซ้ำ หรือเปลี่ยนทศนิยมซ้ำเป็นเศษส่วนด้วยวิธีอะไรได้บ้างนะ อ่ะตะกี้เราเคลียร์หัวข้อนี้ไปละนะที่เป็นในส่วนของวิธีการเขียนทศนิยมซ้ำเนาะ นะทวนอีกทีนะเขาบอกว่าอะไรครับให้ใส่จุดบนทศทศนิยมตัวแรกนะครับและตัวสุดท้ายที่วนซ้ำเนาะอ่ะที่พี่บอยยกตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้วนะครับ โอเค อ่ะถัดไปครับเรามาดูต่อเลยนะครับส่วนถัดไปนะครับก็คือเรื่องทฤษฎีบท เนาะอ่ะทฤษฎีบทนะครับเขาบอกว่าอะไรบ้าง นี่ไงทศนิยมซ้ำนะครับทุกจำนวนนะเปลี่ยนเป็นเศษส่วนได้นะครับแล้วก็เศษส่วนทุกจำนวนก็เปลี่ยนเป็นทศนิยมซ้ำได้เหมือนกัน นะอ่ะ เอางี้ก่อน แบบแรกเนี่ยอ่าเป็นแบบที่น่าจะเรียกว่าเป็น ง่ายที่สุดแล้ว แบบที่หนึ่งเนาะ แบบที่หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดพี่บอยอยากจะเปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยมซ้ำล่ะ เด็กๆก็เหมือนแค่อะไรครับก็นำเศษหารด้วยส่วนปกติเด็กๆก็ได้ทศนิยมซ้ำเลย ใช่ไหมเช่นอ่ะ พี่บอยมีตัวอย่างนะ สมมุติว่าเอ่อพี่บอยมีเลขนี้ พี่บอยเอาสองหารเก้า เศษสองหารเก้าพี่บอยอยากทำเป็นทศนิยมซ้ำใช่ไหมเด็กๆก็หารปกติเอาสองหารเก้าปกติเนี่ยก็ไปตั้งหารเนาะ เนี่ย หารไม่ได้นะครับอ่ะใส่จุดเติมศูนย์เนาะเก้าสองสิบแปดใช่ป่ะลบกันก็เหลือสองเติมศูนย์เก้าสองสิบแปด เนี่ยเด็กๆลบกันไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะได้ นะครับ ศูนย์จุดสองสองสอง ไปเรื่อยๆเนาะ ใช่ไหมครับอ่ามันก็ไม่จบอ่ะนะไม่จบไม่สิ้นเนาะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนะครับอ่า เวลาหารนะเด็กๆก็หารไปตามปกติ เนี่ยพี่บอยก็ได้ละศูนย์จุดเท่าไหร่ครับสอง สอง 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 สองไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะเด็กๆก็เขียนไปแล้วตะกี้พี่บอยเพิ่งยกตัวอย่างไปใช่ไหมครับอย่างเงี้ยมันซ้ำสอง อ่ะพอมาซ้ำสองพี่บอยเขียนเลย ศูนย์จุดสอง ซ้ำ แค่นี้เอง นะครับ ศูนย์จุดสอง ซ้ำ จบแล้วง่ายๆแค่นี้ ตามทันนะครับอ่าเรียบร้อยนะ อืม แสดงว่าแบบเศษส่วนเป็นทศนิยมซ้ำเนี่ยใครๆก็ทำได้นะหารปกติแล้วก็จัดรูปให้เรียบร้อยเนาะ อันเด็กๆมาดูอันถัดไปมั่ง อันถัดไปเนี่ยนะครับพี่บอยต้องเปลี่ยนนะ ทศนิยมซ้ำนะครับให้เป็นเศษส่วน อ่ะดูดีนะครับ พี่บอยต้องเปลี่ยนนะครับทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วน มันมีหลักการทำครับ อ่ามีหลักการทำหลักการทำเนี่ยมันจะแยกออกมานะครับเป็นทำเศษกับทำส่วน นะครับเอามาประกบกัน นะทำเศษทำยังไงนะครับเศษเนี่ยเขาบอกงี้ หลักการก็คือมันจะมีตัวเลขหลังจุดทศนิยมครับ ให้เด็กๆเอามาทั้งหมดเลย ตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมนะครับให้เด็กๆเอามาทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ลบตัวเลขหลังจุดทศนิยมที่ไม่ซ้ำ อ่ะ ดูตรงนี้ดีๆนะครับที่ไม่ซ้ำนะเดี๋ยวพี่บอยให้ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้เศษนะ ทำแค่นี้ ส่วนตัวส่วนล่ะเขาบอกว่าอะไรนะครับตัวส่วนเขาบอกว่าให้เติมเก้า เท่ากับ ให้เติมเก้านะครับเท่ากับจำนวนตำแหน่งหลังจุดทศนิยมที่ซ้ำ อ่ะดูดีนะครับ เติมเก้านะครับเท่ากับจำนวนตำแหน่งหลังจุดทศนิยมที่ซ้ำ นะ และเติมศูนย์นะครับเท่ากับจำนวนหลังจุดทศนิยมที่ไม่ซ้ำ อืม ตอนนี้มี keyword สองตัวนะมีเลขเก้ากับเลขศูนย์นะครับโทรอีกทีนะเก้านะครับเท่ากับจำนวนตำแหน่งหลังจุดทศนิยมที่ซ้ำนะครับแล้วก็เติมศูนย์เท่ากับจำนวนหลังจุดทศนิยมที่ไม่ซ้ำนะครับ อ่ะพี่บอยขอเน้นตรงไอ้เลขศูนย์นี่นิดนึง เด็กๆก็จะบอกว่าอืม แล้วถ้าเกิดมันไม่มี ใส่ไหม นะครับ ถ้าข้อไหนนะครับหลังจุดทศนิยมตัวที่มันไม่ซ้ำอ่ะมันไม่มีเลยนะไม่ต้องใส่ศูนย์ครับ เราจะใส่ศูนย์ก็ต่อเมื่อมันมีตัวที่ไม่ซ้ำนะ มันไม่ได้หมายความว่าทุกข้อจะต้องมีเลขศูนย์หมดนะครับที่ตัวส่วนนะ ไม่ใช่ทุกข้อที่จะเป็นนะครับอ่า แต่ตัวแต่เลขเก้าเนี่ย นะครับทุกข้อต้องมี นะเลขเก้าทุกข้อต้องมีนะครับแต่เลขศูนย์นี่ไม่จำเป็นนะครับ อ่าถ้ามีตัวที่ไม่ซ้ำให้ใส่นะครับ ถ้าไม่มีตัวที่ไม่ซ้ำก็ไม่ต้องใส่นะ โอเค เนี่ยเพราะฉะนั้นพี่บอยโน้ตนิดหนึ่งนะครับว่าอันนี้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับต้องมี ทุกข้อนะครับ เดี๋ยวเด็กๆก็จะงงว่าผมต้องมีเก้าศูนย์ทุกข้อเปล่านะไม่เกี่ยวนะโอเคนะครับ อ่าเรามาดูนะครับวิธีทำบ้างอ่ะพี่บอยขอยกตัวอย่างนิดนึง กรณีที่พี่บอยอยากจะเปลี่ยนนะครับ ทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วนนะ อ่ะขอแบ่งครึ่งตรงนี้นิดนึงนะครับ อ่ะให้ดูตัวอย่างนี้ อืม พี่บอย เอาง่ายๆเลยอ่ะตัวอย่างนี้ศูนย์จุดนะครับ สองห้าแล้วกันนะฮะอ่ะศูนย์จุดสองห้านะครับ อ่ะซ้ำทั้งคู่ อ่ะดูดีนะครับศูนย์จุดสองห้าซ้ำทั้งคู่นะครับสองห้าซ้ำนะครับ อ่ะถ้าดูตามหลักการอ่ะพี่บอยอยากจะแปลงทศนิยมซ้ำเป็นเศษส่วน หลักการกันเลยครับพี่บอยอยากจะทำเศษก่อนเศษเขาบอกว่าอะไรให้เอาตัวเลขหลังจุดทศนิยมทั้งหมด อ่ะเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมทั้งหมดก็คือเลขสองกับเลขห้าเนาะพี่บอยก็ใส่เลยสองห้าครับ แบบนี้ เสร็จแล้วเขาบอกอะไรครับลบตัวเลขหลังจุดทศนิยมที่ไม่ซ้ำ ที่ไม่ซ้ำมีไหม ไม่มีถูกป่ะมันซ้ำหมดเลยทั้งเลขสองเลขห้ามันไม่มีไม่มีเด็กๆก็ลบศูนย์ เนี่ยพี่บอยทำเศษเสร็จแล้วครับเห็นไหมไม่มีก็ใส่ศูนย์ ที่เศษนะที่เศษนะ อ่ะส่วนตัวส่วนล่ะเขาบอกว่าอะไรครับให้เติมเก้าเท่ากับจำนวนตำแหน่งหลังจุดทศนิยมที่ซ้ำ เด็กๆดู อันเนี้ยทศนิยมซ้ำนะครับมีกี่ตัว มีสองตัวถูกไหม เนี่ย มีสองตัวนะครับพอมีสองตัวแสดงว่าพี่บอยก็ต้องใส่เก้ากี่เลขครับ พี่บอยก็ต้องใส่เก้าสองเลข นี่ไง แค่นี้เอง อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับพี่บอยก็จะได้เป็น ยี่สิบห้านะครับส่วนด้วย เก้าสิบเก้านั่นเอง เสร็จแล้วครับนี่ไง ข้อนี้เรียบร้อยนะครับ อ่ะมานั้น ศูนย์จุดสองห้า ซ้ำนะครับพี่บอยทำเป็น เศษส่วนเรียบร้อยนะครับได้ยี่สิบห้าส่วนเก้าสิบเก้านะครับเด็กๆลองไป ลองหารดูก็ได้ นะมันจะได้ ศูนย์จุดสองห้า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  ไปเรื่อยๆนะครับ ตามทันนะ อ่ะ เห็นไหมครับอย่างอันเนี้ย มันไม่มีตัวที่ไม่ซ้ำพี่บอยไม่จำเป็นต้องใส่ศูนย์ที่ตัวส่วน เห็นไหมครับไม่มีก็คือไม่ใส่นะไม่มีคือไม่ใส่นะ ต้องเน้นย้ำหลายๆรอบเลยนะฮะอันนี้ อ่ะลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับตัวอย่างนี้เด็กๆก็จะเข้าใจมากขึ้น สมมติพี่บอยมีตัวนี้ศูนย์จุดนะครับ สองสามสี่ อ่ะพี่บอยขอซ้ำที่เลขสามกับเลขสี่นะ นะครับ ศูนย์จุดสองสามสี่ นะครับขอซ้ำที่เลขสามกับเลขสี่ อ่ะถ้าตามทฤษฎีอ่ะทำไปพร้อมกับพี่บอยอีกรอบพี่บอยอยากจะทำอะไรครับ อยากจะทำเศษ อ่ะพี่บอยก็อะไรครับเอาหลังจุดทศนิยมนะครับ มาทั้งหมดเลยมีเลขอะไรบ้างเลขสองเลขสามเลขสี่เห็นไหมครับอันนี้คือหลังทศนิยมทั้งหมดเนาะ ลบกับอะไรลูก นะครับ ลบกับ ตัวเลขหลังจุดทศนิยมที่ที่ไม่ซ้ำ อะไรไม่ซ้ำนี่ไง สองคือเลขที่มันไม่ซ้ำ ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นพี่บอยก็ลบสองไปเลย นะหลังจุดทศนิยมก็มีสอง สาม สี่ลบที่ไม่ซ้ำก็คือเลขสองเนาะเสร็จแล้วครับ อันนี้พี่บอยทำเศษเสร็จแล้วนะพี่บอยทำส่วนต่อนะฮะ อ่าแล้วถ้าส่วนล่ะทำยังไงนะครับ ไม่มีปัญหา แล้วก็กลับมาดู concept ที่เราทำนะเหมือนเดิมนี่ไง อันนี้มีซ้ำกี่ตัวครับ มีซ้ำนะครับสองตัว พอมีซ้ำสองตัวพี่บอยก็ใส่เลยเลย ใส่เก้าไปสองตัวครับ เห็นไหมมีซ้ำสองตัวนะครับพี่บอยก็ใส่เก้าไปเลยสองตัว แต่ข้อนี้ให้ระวัง มันมีตัวไม่ซ้ำด้วย ตัวนี้เห็นหน้าเลขสองเนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือตัวไม่ซ้ำมีกี่ตัวครับมีหนึ่งตัว ตัวไม่ซ้ำให้ใส่อะไรลูกให้ใส่ศูนย์ แสดงว่าข้อนี้กลายเป็นสองร้อยสามสิบสี่ลบสองหารด้วยเก้าร้อยเก้าสิบครับ เห็นไหมตัวไม่ซ้ำต้องใส่ศูนย์นะครับตรงนี้ เห็นความแตกต่างระหว่างตัวอย่างแรกไหม เห็นหน้ามันจะเริ่มซับซ้อนขึ้นนะครับ อ่ะพี่บอยก็ลบนะฮะอ่ะ สองร้อยสามสิบสี่ลบสองก็เหลือสองร้อยสามสิบสองเนาะ นะครับส่วนด้วยเท่าไหร่ครับเก้าเก้าศูนย์นะ อ่ะเด็กๆก็จะบอกว่าอ๋อสบายแล้วผมตอบตัวนี้เลยเนาะ อ่าพี่บอยให้ระวังนิดนึง มันเป็นเรื่องเศษส่วนเด็กๆต้องกลับไปดูเรื่องเศษส่วนด้วย นะครับตัวเศษส่วนเนี่ย ถ้าเวลาตอบต้องตอบให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเสมอ นะครับเศษส่วนอย่างต่ำเสมอนะเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมนะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ อ่ะพี่บอยเอาสองตัดบนตัดล่างนะครับ อ่ะได้หนึ่งร้อยสิบหกนะครับอ่ะส่วนตัวล่างนะครับได้สี่ร้อยเก้าสิบห้านะ เสร็จแล้วครับข้อนี้เนาะ อ่ะเรียบร้อยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เด็กๆก็ นะครับรู้รูปแบบนะครับตัวทศนิยมซ้ำแล้วนะครับว่าเขียน ให้อยู่ในรูปทศนิยมซ้ำได้อย่างไร เสร็จแล้ววันนี้เราก็เรียนทฤษฎีบทเพิ่มนะครับระหว่างการ เปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยมซ้ำเนาะซึ่งง่ายมาก กับอีกแบบหนึ่งก็คือการเปลี่ยนทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วนมีวิธีทำแยกเศษกับส่วนเอามาประกบกันนะครับด้วยตัวอย่างสองข้อนี้นะเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปทบทวนกันนะครับเด็กๆมีอะไรก็พูดคุยกับพี่บอยได้ที่ช่อง Boythemath หรือ Facebook Boythemath นะและเดี๋ยวใน part ถัดไปนะครับเราลองมาตะลุยแบบฝึกหัดตัวทศนิยมซ้ำ เพื่อสร้างความเข้าใจกันอีกทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน part ถัดไปวันนี้พี่บอยไปก่อนนะ สวัสดีครับ